วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องมือการแพทย์ และเครื่องช่วยหายใจ แก่สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วย และรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีนายสุขสันต์ กิติสุภกร ผู้อำนวยการสำนักการแพทย์ คณะผู้บริหารสำนักการแพทย์ ผู้บริหารโรงพยาบาลในสังกัดสำนักการแพทย์ เป็นผู้รับพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ณ ห้องประชุมพิทยารักษ์ชั้นสี่ สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร สำหรับเครื่องมือการแพทย์พระราชทานประกอบด้วย เครื่องช่วยหายใจจำนวน แปด เครื่อง เครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพระบบรวมศูนย์จำนวน สิบ เครื่อง การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีต่อสำนักการแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์กรุงเทพมหานคร รวมทั้งผู้ป่วยตลอดจนยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่แพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไป